เราไม่ได้รับมาตรฐานแค่สี่มาตรฐานนะคะเหลืออีกสองนะคะเลขรอเลขแค่นั้นเองแล้วมารับอันนั้นจะเป็นเกี่ยวกับ ingredient ใช่ไหมคะเหมือนกับส่วนประกอบทั้งหมดอะไรประมาณนี้คุณฟังนะคะ มันมาตรฐานตั้งแต่โรงงาน ยันส่งออก ยันไปถึงตัวสินค้านะคะรายละเอียดของสินค้าแต่ละชิ้นแต่ละตัวในนั้น
ใช่
ingredient นะคะก็คือแบบแต่ละตัวเลยอะค่ะ ที่เขาเอาไปตรวจสอบแล้วว่าเฮ้ยใส่เท่านี้เปอร์เซ็นต์จริงเฮ้ยมีเท่านี้จริงอ่ะโดสมันเท่านี้จริงถ้าหากว่าเรามีสารพิษมันต้องเจอหมายความว่ามันต้องเจอว่าอ้าวมันมีเก้าตัวทำไมอีตัวสารพิษตัวนี้มีถูกต้องไหมคะแต่คุณไม่ต้องอะไรมากค่ะถ้าเราพูดคุณก็จะหาว่าเราอ่ะก็ใช่สิก็พูดได้สิก็แกเป็นเจ้าของแบรนด์นี่ฟังนะคะตอนนี้เราได้ให้จังหวัดใหญ่ๆสุ่มตรวจโดยที่เราไม่สนใจค่ะว่าจะไปเอาสินค้าจากใครอะไรตรงไหน
ใช่ อืม
เราให้สุ่มตรวจแล้วตรวจเชื้อที่แบบนะคะทุกตัวฟังฟังนะคะ
นี่ พอพูดพอพูดถึงเรื่องตรวจพี่พรพูดจบเลยขอพูดต่อ
ได้ได้ ได้เลยตรวจเชื้อทุกตัวค่ะตรวจหามันทุกตัวนะคะ สมมุตินะคะจังหวัดเราไม่มีเราให้ไปตรวจจังหวัดอื่นอย่างนี้เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่
เราสุ่มเป็นสิบสิบจังหวัด
เจ้าหน้าที่ยอมใจเราอะ
ยอมใจเราเลยเขาถึงขั้นพูดว่าอย่างนี้เลยอ่ะพี่ลุงพูดเลย
ใช่อันนี้แหละที่จะบอกเขาถึงขั้นเขาถึงขั้นบอกว่า
โอ้โหไม่ต้องไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นต้องไปตรวจทุกจังหวัดค่ะ
แค่เราตรวจให้คุณนี่ก็สุดยอดแล้ว
แค่แค่คุณน่ะตรวจคนเดียว
แค่แค่มีใบเนี้ย
แค่มีใบนี้แล้วถ้าอยากจะตรวจจริงๆอ่ะคุณตรวจแค่ชุดเดียวจังหวัดเดียวคือมันใช้ได้ทั่วประเทศแต่พอเราบอกว่าอ่ะพี่พร
ก็สุดยอดแล้ว ใช่ ใช่ อ่ะพี่ปะพี่ลุงพูดไงวันนั้นอ่ะใช่
อ่ะอ่ะได้ พี่เลยพี่เลยบอกไปว่าเราต้องการให้ตัวแทนของเราและครอบครัวหรือคนอื่นและญาติพี่น้องของเขาเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของเราว่าเราไม่ได้หัวนะว่าเฮ้ยเอาเฉพาะอันที่อยู่ที่เราไปตรวจแต่เราบอกทุกคนเลยเหมือนวันนั้นที่เราประกาศ
ใช่ ญาติใครไม่มั่นใจให้ไปด้วยเลยให้ไปตรวจด้วยเลย
ว่า อ่าว่า คุณเอาของที่มีที่คุณนั่นแหละนะคะคุณเอาของที่มีที่คุณนั่นแหละไปตรวจ
อืม ถูก
เขาบอกว่ามันไม่จำเป็นค่ะไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนั้น
เพราะว่าเราตรวจให้คุณอยู่แล้วแล้วคุณมีใบพวกนี้อยู่แล้ว
เขาเราตรวจแล้วหรือคุณอยากจะตรวจล็อตนี้คุณไปตรวจก็ได้
อ่าคุณตรวจแค่ล็อตเดียวพอเนี่ยเพราะโรงงานตรวจทุกล็อตอยู่แล้วเขาพูดได้ยินแล้ว
เราบอกว่าถ้าเราไปตรวจ ใช่ถ้าเราไปตรวจ ใช่ใช่ถ้าเราไปตรวจ ลูกค้าก็อาจจะมองอ่ะก็โรงงานตรวจเองก็บริษัทตรวจเองเราป้องกันคำนี้ค่ะเราถึงให้น้องๆมาเป็นอาสาสมัครเอาไปตรวจให้
ถูกค่ะ
เขาก็ถึงมาบอกเราว่าไม่จำเป็นต้องไปตรวจเยอะค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าหนึ่ง
อืม
โรงงานตรวจอยู่แล้วทุกครั้งก่อนผลิตฟังนะทุกคนหนึ่งโรงงานต้องตรวจก่อนผลิตทุกครั้งถ้าไม่ทำก็ผิดสอง
อืม
ใบนี้บ่งบอกว่าทุกอย่างถูกตรวจสอบหมดแล้ว ถ้าหากว่าเขาตรวจผิดสมมติที่อื่นมีแสดงว่าเขารับผิดชอบแล้วเพราะ เขาตรวจให้เรา คุณคะแล้วการตรวจไม่ได้ไปตรวจกล่องเดียวนะพี่ลุง
อืม
เขาสุ่มตรวจค่ะเพราะเราอยากให้พี่น้องของคุณนั่นแหละมั่นใจ
นี่คือความเชื่อมั่นเลยพี่พี่ยังเชื่อมั่นเลยนะ
อย.ยังบอกว่าใช่ไหมคะพี่เขาบอกว่าไม่ต้องคือแค่นี้ก็สุดแล้วคือ
อันเดียวก็ได้เขาบอก
อันเดียวก็ก็ได้แต่เราบอกว่าเราต้องการให้ เกิดการยอมรับว่าเราคนจริงนะคะ
ใช่ ใช่ เขาอะเขาอะพูดเหมือนประมาณว่าไม่จำเป็นต้องไปเสียค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนั้น
ต้อง
เราก็เลยบอกเหตุผลว่าที่เราให้ไปตรวจเพราะว่าเราอะ มีความคืออยากอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวตัวแทนของเราด้วยเหมือนกันคือเราไม่ได้คิดแค่เพื่อเรา
เชื่อมั่น ถามว่าเราแล้วตัวแทนเราเชื่อมั่นไหมเชื่อมั่นอยู่แล้วล่ะค่ะแต่คนนอกไงพี่ตาสมมติว่าพ่อแม่ของตัวแทน
ใช่ใช่ คนรอบข้างของตัวแทน คนรอบข้างของตัวแทนนั่นเองอืม
คุณหรือคนรอบข้างหรือลูกค้าละกันพี่ลุงง่ายสุดหรือลูกค้าเฮ้ยไม่กล้ากินเห็นเขาออกข่าวว่าระวังยาพิษระวังอันนั้นระวังอันนี้คำว่าระวังอะค่ะคุณคะ
หรือลูกค้าอ่าง่ายสุด
คุณต้องดูด้วยคำว่าระวังอย่างแบรนด์เราควรระวังไหมล่ะ ไม่ควรระวังเพราะเรามีเอกสารทุกอย่างครบมีโรงงานได้มาตรฐานส่งออกระดับโลกคุณคะแต่บางอย่างอย่างที่บอกค่ะเขาแจ้งเตือน เพราะเขาต้องดูแลผู้บริโภคถ้าเราเข้าใจจุดนี้นะคะเราจะรู้เลยว่า ถ้าเราทำกันเบอร์นี้นะคะแล้วผู้บริโภคยังไม่ปลอดภัย เราไปขายข้าวไข่เจียวกันดีกว่านะคะ จะง่ายกว่าเพราะว่าไม่ต้องสุ่มตรวจบ่อยขนาดนี้หรือไม่เราขายสินค้าที่ไปกว่า หกเจ็ดสิบ ประเทศอะค่ะ
เรื่องความปลอดภัยสินค้าไม่ต้องไปกังวล
เรื่องของความปลอดภัยอะค่ะเราอะค่ะ โอ้โหเราแบกอะไรไปบ้างเราแบกชีวิตทุกคนนะคะที่กินของเราเราแบกความ อ่าเขาเรียกความเชื่อถือของทุกคนถ้าความเชื่อถือไม่ได้เกิดจากบริษัทคนขายไม่ขายของเราได้เป็นล้านล้านชิ้นถูกไหมคะเพราะเขาเชื่อถือในเราก่อนอันดับแรกเฮ้ยเจ้าของบริษัทคนจริงบริษัทนี้ทำจริงมาสี่ปี เอกสารตรวจสอบได้หมดคุณรู้ไหมไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะที่เอาเราไปตรวจสอบไปกี่ประเทศไปกี่ประเทศแล้วคะเยอรมันก็ตรวจสอบญี่ปุ่นก็ตรวจสอบใช่ไหมคะ
ใช่ญี่ปุ่นก็ตรวจแล้ว
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ นอกจากต่างประเทศนำไปตรวจสอบแล้วหมอพยาบาลยังเอาของเราไปสุ่มตรวจเลยค่ะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องตรวจอีกด้วยซ้ำหมอพยาบาลกว่าที่เขาจะก้าวเข้ามาตรงนี้เขาไปตรวจแล้วนะคะแบรนด์นพเก้าไม่ได้ขายให้แค่คนรากหญ้า เราขายให้ตั้งแต่เรามีลูกค้าตั้งแต่รากหญ้าถึงมหาเศรษฐีถึงระดับผู้มียศมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ดีเพราะฉะนั้นนะคะแน่นอนที่สุดค่ะการที่คนเหล่านี้มาขายมากินมาใช้สินค้าเรา
เรามีลูกค้าทุกระดับ
เขาต้องเชื่อมั่นในเราขนาดไหนถูกต้องไหมคะแล้วเขาต้องตรวจสอบขนาดไหนเขาไม่เอาตำแหน่งหน้าที่มาแลกเป็นสิ่งที่ครูพูดกับอย.เลยนะคะเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่านี่ไงเขาก็เพิ่งเคยเห็น